โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพี่เวฟครับมึงวงไว้ทำไมนั่นน่ะสิ <laughs> ก็อาจจะเห็นในปกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาสร้างไอตัว Among Us กันซึ่งพี่เวฟเนี่ยอยากจะสร้างแบบว่าไม่มีขาทุกคนคือผมอยากจะสร้าง Among Us แบบไม่มีขา ว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบเวลาสร้างขาซึ่งผมจะสร้างเฉพาะส่วนหัวของ Among Us ละกันเนาะซึ่งผมจะสร้าง3ตัวนี้ตัวสุดท้ายนะก็คือหลายคนบอกว่าพี่เวฟครับสร้าง Among Us ให้เสร็จหน่อยผมก็เลยขี้เกียจทำแล้วเพราะตรงเนี้ยคือถ้าเกิดว่าเราสร้างต่อไปอย่างนี้ใช่ไหมมันจะยาวไปยันนู่นเลยแล้วฝั่งเดียวก็จะยาวนู่นเลยซึ่งตรงนี้มันน่าจะตันแล้วแหละเดี๋ยววันนี้ เราจะมาทำการสร้างไอ้เจ้าตัว Among Us เดี๋ยวผมจะสร้างแค่2ตัวนะเดี๋ยวตัวที่3เราน่าจะต้องตัดอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์เราก่อนดีกว่าครับทุกคนโอ้โหนี่เป็นคลิปแบบ สร้าง Among Us คลิปแรกนี่โอ้โหฟาร์มไว้แบบโคตรพ่อโคตรแม่เยอะอ่ะ <laughs> คือฟาร์มไว้แบบโคตรพ่อโคตรแม่เยอะจริงๆฟาร์มไว้เยอะมากโอเค แล้วเราจะมาสร้างไอ้เจ้าตัว Among Us กันนะครับผมซึ่งเราจะสร้างอ่ะเดี๋ยววิวให้ดูเนาะก็ลองคำนวณจำนวนบล็อกแล้วกันเนาะอันนี้เราเว้นที่เราเว้นเป็นสีเหลืองกับสีขาวไว้ให้เนี่ยอันนี้เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นว่ามันมีกี่บล็อกกันแน่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราวางสีเหลืองหมดเนี่ยทุกคนจะดูไม่ออกว่ามันมีกี่บล็อกอ่ะอันดับแรกอันนี้ผมบอกว่าผมไม่ได้คิดเองนะผมไปดูเขามาเขาสอนแล้วผมก็ไปดูเขามาอีกทีนึงแล้วก็เอามาสอนให้กับคนไทยเพราะว่าส่วนมากน้องๆก็ไม่ได้ติดตามช่องของต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปเอามาทำให้ดูนะจ๊ะมาเราจะมาต่อขึ้นไปประมาณ9บล็อกนะทุกคน1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่ะประมาณนี้ก็คือความสูงของเจ้า Among Us โอ้ สูงไปปะวะ <laughs> สูงไปปะวะเนี่ยเอ้ยไม่หรอกมั้งนี่แหละก็คือความสูงปกติก็คือเราจะวางไอ้เจ้าตัว Among Us เนี่ยประมาณ9บล็อกนะทุกคนไป เริ่มสร้างเลย9บล็อก กระหน่ำ summer sale อะไม่รู้ว่ามันจะ อ่ะผมจะใช้อันนี้ไป1กองแล้วผมจะใช้ไอ้นี่นะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะใช้ไอ้บล็อกสีแดงคอนกรีตสีแดงเนี่ยไปทั้งหมดกี่กองนะทุกคนผมว่ามันน่าจะต้อง ใช้ไปก็น่าประมาณ4กองไหมข้างล่างน่าจะได้อยู่นะ แถบข้างล่างตรงนี้น่าจะได้4กองพอโบเนี่ย4กอง4กองกูว่าไม่น่าพอว่ะชิบหายแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราจะจดไว้แล้วกันเนาะ4กองเดี๋ยวอันนี้เราหมดไปแล้ว2อันนี้กองที่3เรากำลังวางนะครับเราจะลองดูว่าแค่ลำตัวของเขาเนี่ยเราจะหมดบล็อกไปทั้งหมดกี่บล็อกเนาะกี่กองเนาะมันจะได้แบบว่าทุกคนจะได้แบบเวลาไปฟาร์มในเซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ยจะได้ซื้อไปถูกเพราะบางคนซื้อไปแล้วแบบเกินอย่างเงี้ยเปลืองเงินในเซิร์ฟอย่างเงี้ยแบบยกตัวอย่างเช่นถ้าไปเล่นเซิร์ฟเสียปื้มอย่างเงี้ยแล้วแบบอยากจะสร้างเหมือนพี่เวฟบ้างก็อาจจะได้ไม่ต้องสร้างไปเกินนะครับอันนี้ก็ประมาณ แค่ตรงหัวแค่ตรงตัวนะ ตรงตัวก็ใช้ประมาณ 2 3กองกับอีก60อันอ่ะ3กองกับอีก60อัน อ่ะอันนี้แค่ลำตัว ต่อไปครับผมเราจะมาทำกระจกของเขากันซึ่งเวียจะสร้างกระจกไว้ตรงนี้เราจะทำเป็นกระจกไว้ก่อนนะทุกคนนะ เราสร้างเป็นกระจกก่อนอันนี้กูต้องลงมา1บล็อกสิ <laughs> อ่ะกระจกเหรอกระจกผมว่ากระจกไอ้เจ้าตัว Among Us เราสร้าง ประมาณนี้ไหมไม่ต้องไปสร้างมันดูแบบ ดูยิ่งใหญ่เดี๋ยวนะอันนี้ทุบไป เดี๋ยวนะอันนี้ทุบไป นี่ว่าเราสร้างประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วไอ้เจ้ากระจก Among Us นี่ โอเคนี่ก็คือกระจกของเขานะครับ Among Us มันมีปากไหม ผมจำได้ว่ามัน ไม่น่าจะมีปากนะทุกคน โอเคเราสร้างอย่างนี้เสร็จแล้วครับแล้วก็จะมาใส่ไอ้สีขาวเนี่ยประมาณสัก3บล็อกแล้วเราก็จะใส่เป็นสีฟ้าไปแทนนะครับ นี่อย่างนี้ มันก็จะดูเป็นแบบทรงแบบ หัว Among Us <laughs> เดี๋ยวผมว่าตรงนี้เราควรให้มันเป็นสีขาวไปเดี๋ยวเราขอทดลองไปหนึ่งนะผมอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดตรงนี้เป็นสีขาวมันจะเข้าไหม ก็ได้อยู่นะเดี๋ยวนะขอแก้ตรงนี้นิดนึงแก้ตรงนี้นิดนึง โอเคผมว่ามันก็ไม่น่าจะโอเคแล้วแหละ ว่า เราทำประมาณแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วไอ้สี Among Us โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วก็ ข้างในเราจะมาเจาะกันนะครับเราจะให้มันเป็นแบบว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถสร้างไปเป็นบ้านเราได้นั่นเอง ประมาณนั้นประมาณนั้นส่วนกระจกเอ้ยเดี๋ยวว่าเราขอแก้กระจกแป๊บนึงนะผมว่าเราควรที่จะแก้เป็นประมาณนี้เว้ยก็คือว่า ให้มันอยู่แบบ ประมาณนี้น่าจะโอเคอยู่เนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ น่าจะได้อยู่ไหม มันต้องมาอย่างนี้ไหมนี่ อย่างนี้ป่ะอย่างนี้ผมว่าอย่างนี้สวยกว่าเยอะเลย เดี๋ยวเรามาลองแก้ดูทุกคนผมก็สร้าง อีมลุงตุงนังไปเหมือนกันโอเคนี่ก็น่าจะได้อยู่เนาะ อันนี้ก็วาง1บล็อกแล้วก็ตามด้วยสีขาว2อัน โอเคมันก็จะกลายเป็นเหมือนหน้า Among Us หน่อยเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นบล็อกไงผมต้องการให้เป็นกระจก นี่มันจะเป็นกระจกนี่ไงตรงนี้ก็จะมีที่กั้นพอดี อ่ะกระจก มองได้ไหมมองจากข้างในได้ไหมมองจากข้างนอก โอเคเราจะได้ตัว Among Us มาประมาณนี้ครับผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เป็นบล็อกคอนกรีตมา ก็คือเราจะวางไปอ่ะลำตัวเราใช้ไปเท่าไหร่นะ ลำตัวเราใช้ไป3กองใช่ไหม3กองเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนหัวกันนะครับเราจะวางอันนี้ไปก่อน3บล็อก1 2 3 1 2 3แล้วเราก็จะ วางข้ามมาอย่างนี้ วางข้ามมาอย่างนี้ ฮึบ อย่างนี้ ดูตัวอย่างเราจะวางข้ามมาแบบนี้เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวสังเกตกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูสร้างถูกหรือเปล่าเนี่ยกูสร้างมั่วหรือเปล่ากูยังไม่รู้ตัวเองเหมือนกันโอเคน่าจะได้อยู่นะหนูว่าถูกแหละถูกเมื่อกี้สตันไปหน่อย <laughs> เมื่อกี้เอะใจเอ๊ะกูถูกหรือเปล่ากูว่ากลัวกูผิดเหมือนกันแหละทุกคน ประมาณนี้ โอเค นี่เราจะได้ประมาณทรง Among Us ประมาณนี้แล้วก็จะมาวางบล็อกไว้ตรงนี้ครับ เราจะมาเชื่อมบล็อกให้มันเป็นเท่าๆกันก่อนเนาะ นี่แบบนี้ ทุบไปฝั่งนี้ก็ ทุบไปโอเค แล้วก็ส่วนหัวครับผมเราก็จะปิดเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเดี๋ยวนะขอเก็บบล็อกก่อนเห็นข้างในตัว Among Us นี่มันก็แบบ ก็ดีเหมือนกันด้วยทุกคนเวลาเราแบบสร้างเป็นตัวมันขึ้นมาใช่ไหมเราก็สามารถทำแบบบ้านข้างในก็ได้อะ ผมว่าตรงนี้เนี่ยผมว่าผมจะทำเป็น น่าทำเป็นสวนไอ้นั่นแหละ <laughs> สวนโกโก้ไว้ข้างในเนาะไว้ในตัวของมันเป็นสวนโกโก้อะไรอย่างเงี้ย ว่าน่าจะ work น่าจะ work นี่ทุกคนเรียบร้อยครับผมเราจะได้ Among Us ตัวสีแดงมาแล้วย่ามันเหมือนเห็ดอะเนาะ มันเหมือนเห็ดสักอย่าง เห็ดอะไรสักอย่างที่ สักอย่าง แล้วเราก็จะมาใส่เราใส่อันนี้ไปดีไหม เหมือนแบบเป็นวงสีดำๆข้างล่างหรือว่าเราไม่ต้องใส่ดีป่ะ ว่าเราไม่ต้องใส่ดีป่ะนี่โอเคเป็นเจ้า Among Us ตัวสีแดงมองเห็นได้จากไกลๆเราจะไม่สร้างขานะครับเพราะว่าผมไม่ชอบ <laughs> ผมไม่ชอบโอเคเดี๋ยวเรามาลองสร้างตัวต่อไปตัวสีเหลืองดีกว่าน่าจะใช้ประมาณสัก แค่นี้ก็น่าจะพอผมว่าแค่นี้น่าจะพอน่าจะพอ9บล็อกเดี๋ยวเรามาลองสร้างตัวต่อไปครับตัวสีเหลืองเนาะ9บล็อกเหรอ9บล็อกเหรอ เราวางให้มันเท่าๆกันก่อนแล้วกันเนาะ9บล็อกโอ้โห นี่รอบนี้เราสร้างสีเหลืองนี่ แล้วตัวสุดท้ายเดี๋ยวผมจะสร้างเป็นสีเขียวนะแต่ว่าเราน่าจะ ไม่ได้สร้างให้ดู <laughs> เนี่ยผมว่าก็สวยนะเว้ยมี Among Us แล้วก็แบบมีหน้าต่าง มีหน้าต่างอย่างนี้ก็เป็นตัว Among Us ก็สวยก็ใช้ได้ ไม่ผิดหวังที่กูไปก๊อปเข้ามาจริงๆเลย <laughs> เขาไม่ได้เรียกว่าก๊อปเขาเรียกว่าเอามาเป็นตัวอย่าง เขาเรียกว่าแปลไทยเพราะว่าหลายๆคนไม่ได้ดูคลิปต่างประเทศก็อาจจะไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเวลาสร้างผมก็เลยไปดูมาแบบเอ๊ะทำไมตัวนี้มันดูเหมือนจังเลยน่าแบบน่าไปสร้าง เขาเรียกว่า Among Us กำลังมุดออกมาจากท่อแล้วกันนะทุกคน เราจะสร้างเป็นเจ้า Among Us ที่กำลังออกมาจากท่อเนาะ ผมก็สร้างคือผมเป็นคนหนึ่งเลยนะเว้ยที่สร้างอะไรอย่างเงี้ยไม่เก่งเลย ผมส่วนมากผมรู้สึกว่าอันนี้ในความคิดผมส่วนตัวนะผมสร้างบ้านทรงนั้นอะไอ้ทรงไม้อะผมว่ารู้สึกว่าผมสร้างแนวนั้นอะค่อนข้างเป็น ไม่ถือว่าเก่งนะแต่ว่าค่อนข้างที่จะเป็นแต่ว่าถ้ามาสร้างแบบเรียบๆอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผม ผมไม่เก่งอ่ะเพราะบ้านแบบแนวแบบกล่องอย่างนี้หรือว่าแนวแบบตุ๊กตาอย่างเช่นผึ้งอย่างเงี้ยอย่างเช่น Among Us อย่างเงี้ยมันจะต้องมีสีที่แบบสวยใช่ไหมคือมันเน้นสีอ่ะมันถึงจะสวยแต่ว่าผมสร้างบ้านผมไม่เก่งเรื่องสีอ่ะ คือมันต้องมีคนที่เคยเป็นแบบผมดิ วาดรูปออกมาซะสวยงามเลย วาดรูปอย่างสวยเลยนะ ระบายสีปุ๊บเละ <laughs> มันต้องมีคนเหมือนกูใช่กูเชื่ออย่างนั้น เคยเป็นกันไหมคือแบบระบายสีเนี่ยตอนระบายสีเนี่ยสวยนะไม่ใช่ระบายสีตอนวาด อย่างสวยตอนระบายอย่างเละผมเป็นประเภทนั้นจริงๆเว้ยผมก็เลยไม่ได้เก่งเรื่องไอ้พวกสีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวนะอันนี้3บล็อกใช่ไหมอันนี้ก็เพิ่มมา ถูกไหมถูกต้องโอเคแล้วก็บล็อกสีฟ้านะทุกคน นี่บล็อกสีฟ้าเอามาใส่เลยจ้า นี่ก็ทุบอ้าวไม่มี <laughs> ไม่มีนุ่มนวลเหรอวะอันนี้เราก็โอเคใส่เรียบร้อยฮะแล้วก็ตามด้วยทุบข้างในเพื่อที่เราจะได้มองข้างในได้เดี๋ยวในนี้ผมว่าอาจจะเป็นแบบสีแดงเป็นแตงโมไหม สีเขียวเป็นต้นไผ่สีเหลืองก็เป็นบ้านที่แบบปลูกโกโก้อะไรเดี๋ยวมึงล่วงทำไมเนี่ยโอ้ยทุบสมั่วแหลกเลยเว็บเอ้ย อันนี้1 2แล้วก็ ถูกปะเนี่ย ไม่มีไอ้เหี้ยตรงนี้ไม่มีบล็อก <laughs> มึงอย่ามามั่วเว็บเดี๋ยวนะ แล้วกูทุบบล็อกอะไรไปวะเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยบินยากเหลือเกิน โอเคเรียบร้อยไหมถูกต้องไหม กูทุบอะไรไปเนี่ย ฮะกูทุบอะไรไปอ๋อกูทุบตรงนี้ไป <laughs> ก็ว่าอยู่ทุบตรงไหนไปโอเค เรียบร้อยครับผมนี่ก็จะเป็นหน้าตาของ Among Us ตัวสีเหลืองนะทำไมรู้สึกมันเตี้ยกว่าวะ อ๋อมันยังไม่มีหัวนี่หว่าโอเคต่อไปเราจะมาใส่หัวกันก็คือวาง3บล็อกไปก่อนครับพี่เวฟแนะนำว่าให้วางบล็อกคอนกรีตเนาะถ้าเอาเป็นขนแกะจะไม่สวย มีน้องมาบอกพี่เวฟว่า พี่เวฟครับเวลาพี่อ่ะจะทำคอนกรีตเนี่ยพี่ไม่จำเป็นจะต้องเอา เขาเรียกว่าอะไรวะ เอาไปใส่ในน้ำแล้วก็ทุบทีละบล็อกพี่สามารถโยนลงน้ำแล้วก็ทำได้เลยมันก็จะกลายร่างเป็นบล็อกคอนกรีตให้เลยอันนั้นมันเป็นความ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันเป็นความเชื่อที่ผิดๆนะทุกคน <laughs> มันไม่เป็นนะคือผมบอกไว้ก่อนว่ามันไม่เป็นอันนั้นน่าจะเป็นของพี่แท็กใช่ไหมที่เขาทำ น่าจะใช่แหละเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเนาะ คือมันน่าจะเป็นของพี่แท็กที่ทำเขาเรียกว่า ตัวเขาน่าจะมีตัวช่วยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะผมจำไม่ได้ละคือมันจะเป็นแบบของพี่แท็กหรือเปล่าที่ผมไม่แน่ใจนะนี่อย่างเช่นว่าเราเอาบล็อกนี้มาโยนลงน้ำ แล้วมันจะกลายร่างนะทีเนี้ยแต่มันจะไม่กลายเว้ยคือทุกคนจำไว้ว่าอันนั้นอ่ะเขาทำ Data Pack ขึ้นมาเองแต่อันนี้ผมไม่ได้ทำโอเคนะเพราะฉะนั้นมันจะไม่กลายเว้ย แต่ถ้าพี่เขาแจกให้กูนี่กูก็จะขอบคุณมากเหมือนกัน <laughs> กูก็อยากได้เหมือนกันแต่ก็ไม่รู้จะไปขอเขายังไง วางไป มันไม่กลายนะแล้วหลายๆคนบอกมันต้องใส่ไว้นานๆมันก็ไม่แปลงร่างนะทุกคนมันจะไม่แปลงร่างเป็นบล็อกอย่างนี้แน่นอนเนาะต่อให้เราใส่ไว้เป็นชั่วโมงมีแต่ item มันจะหายไปนะทุกคน มันไม่แปลงร่างนะผมต้องบอกไว้ก่อนมันจะไม่กลายเนาะ อันนั้นมันเป็นความคิดผิดๆน้องๆอาจจะมาไม่ได้ดูที่เขาบอกหรือเปล่าผมว่าพี่แท็กเขาน่าจะเตือนอยู่แล้วแหละว่ามันเป็น Data Pack นะครับแต่น้องๆอาจจะไปจำมาเห็นไหม มันไม่กลายมันทำไม่ได้ เรียบร้อยแค่นี้เราก็จะมี Among Us สีแดงสีเหลืองนะครับผมแล้วก็สีสุดท้ายที่เราจะทำก็คือสีเขียวว้าวเอ้ยสวยงามว่ะเอ้ยได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวขอดูตอนเช้าด้วยมันเป็นสภาพยังไงวะ ตอนเช้า อยากจะรู้มันสิออกมาจากไหนดีตอนเช้าตอนเช้า เดี๋ยวเราจะมาสร้างดูว่าตอนเช้ามันจะออกมาดูสวยไหม เดี๋ยวขอเอาสีไปด้วยฮะ ต้องการเอาสีเขียวไปด้วย สีเขียวประมาณน่าจะใช้ประมาณ5กองต่อตัวผม5 6กองไหมไม่เกิน6กองต่อตัวเนาะน่าจะได้อยู่6กองต่อตัวอ่ะ เดี๋ยวไปดูสิ นี่สีสดเลย มาอยู่ด้วยกันหลายๆตัวอย่างนี้ผมว่ามันดูสวยดีอ่ะเดี๋ยวพี่เวฟขอไปสร้างตัวที่3แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราตัดไปตัวที่3เลยแล้วกันเนาะเพราะว่าน้องๆน่าจะสร้างกันเป็นละ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็สร้าง3ตัวเสร็จแล้วก็จะกลายเป็น Among Us ทั้ง3ตัวมีสีแดงสีเหลืองสีเขียวเอ้ยผมว่ามาสร้างตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะแต่ว่าผมว่ามันควรมีบ้านแบบทรงไทยอย่างนี้มาตัดด้วยแล้วไอ้หมูตัวนี้กูควรเผาเลยไหมเนี่ย <laughs> มึงดูไม่เข้าพวกที่สุดแล้วเนี่ยมึงดูนี่เขาเป็นบล็อกอย่างสวยแล้วมึงอะไรเนี่ยฮะโอ้โห หมูอ้วนเอ้ยนี่ครับผมทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นไอ้เจ้าตัว Among Us ทั้ง3ตัวนะครับผมที่เราได้สร้างกันไปโอ้โห เอ้ยสวยดีเหมือนกัน ดีดีดีอย่างเงี้ยผมว่าเดี๋ยวเราตกแต่งเดี๋ยวนี้ผมจะปลูกเป็นเรียกว่าอะไรแตงโมอันนี้ก็จะปลูกเป็นโกโก้ส่วนนี้ในข้างในนี้ผมจะปลูกเป็นไผ่แล้วกันเพราะว่าเราจะไม่มีฟาร์มไผ่ ประมาณนั้น ทุกคนก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เวฟด้วยละกันนะครับผมเจอกันใหม่ที่หน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปแล้วโอ้ย สร้างจนเหนื่อยปวดยันมือโถ่เอ้ย นี่แหละใครอยากจะดู ต้นฉบับที่ผมไปเอามาก็ไปดูได้ที่คอมเมนต์นะเดี๋ยวพี่เวฟคอมเมนต์ไว้ให้เอ้ยเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ดีกว่าใต้ description ใครอยากไปดูของเขาก็สามารถไปดูได้นะจ๊ะ